เราจะมาดูรายละเอียดการอัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ นี้กัน ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ เช่น Seven Knights สอง หรือ FIFA Mobile นะครับ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ รอบนี้เกมก็ได้ปล่อยเจ้าตัวรายละเอียดเบื้องต้นของการอัปเดตไว้เร็วมากนะครับ ก็ล่วงหน้าประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เลย ซึ่งเพื่อนๆสามารถอ่านในเกมได้นะ แล้วก็ย้ำอีกทีนึงว่าพอวันที่อัปเดตจริงเนี่ยมันจะมีบางอย่างที่มาเพิ่มมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับ หรืออาจจะไม่ได้มีบางอย่างตามในประกาศเขียนไว้ เพราะว่ามันเป็นแบบรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ ฉะนั้นวันอัปเดตจริงมันมีมากกว่านี้แหละนะครับ อย่างแรกเลยคือมีการเพิ่ม episode สิบสาม ในโหมดสำรวจโลกนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือมันตันที่ด่านสิบสอง ใช่ไหมครับ ก็มีการเพิ่ม episode สิบสาม เข้ามานะครับ อ่า มีทั้งแบบปกติแล้วก็ความมืดมาทั้งสองระดับความยากเลย แล้วก็คุกกี้ตัวใหม่ครับ คุกกี้ Dark โกโก้เป็นเกรด Ancient นะครับ ตัวนี้เป็นสายจู่โจมนะครับ ตามภาพที่โผล่มานะครับผมนะ ก็ถ้าใครลองหรือทำผงไว้ก็เออเตรียมเตรียมไว้นะสำหรับผงสายจู่โจมผมก็เตรียมเตรียมไว้แล้ว รวมถึงว่าในแง่ของการอัพ buff ศูนย์วิจัยด้วยนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยยังไม่ได้ลงรายละเอียด skill มากนักว่าเออมันทำอะไรได้ มัน debuff อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ เป็นการใส่เท่าที่ดูเหมือนเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ ยังยังไม่ได้มีมานะครับ แล้วก็คุกกี้ epic ตัวใหม่ของรอบนี้ก็จะเป็นอะโฟกาโตนะครับ อย่างที่ทีมงาน spoil ไว้เลย ซึ่งผมเช็คในประกาศแล้ว ในประกาศเขียนว่ามีตัวเดียวนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นสายระเบิดกองกลางนะครับ ตามรูปที่ได้ออกมานะครับ อืม ก็เป็นคุกกี้ epic ใหม่สายระเบิดตัวแรกนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลามีคุกกี้ epic ตัวใหม่สายระเบิด น่าจะยังไม่เคยมา ถ้าผมจำไม่ผิด มันจะมีแค่นางฟ้าทะเลที่เป็น Legendary ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตัว epic เลยเนี่ยสายระเบิดเป็นครั้งแรกที่มีมาจริงๆนะครับ ก็ดีจะได้ระบายผง <laughs> ได้ระบายผงสายระเบิดหน่อยนะครับ ผมมีโอ้โหไม่ได้ใช้มานานโคตรนะครับผม อืม ได้ใช้สักทีนะครับ เออ ดองลอง คือมันได้ใช้แค่นางฟ้าทะเลเห็ดเองมั้งเนี่ยแหละนะครับ ถึงเวลาได้ใช้แล้วสักทีมีเป็นพันเลยนะผมนะครับ ก็เป็นสายระเบิดนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเออ skill มันจะอะไรรูปแบบไหน ก็ดีอย่างหนึ่งพอเป็นสายระเบิดเนี่ย ถ้าใครอัพสายระเบิดไว้สำหรับนางฟ้าทะเลก็จะง่ายและไม่ต้องไล่อัพ อย่างผมเนี่ยผมอัพสายระเบิดไว้พอสมควร เพราะว่าอัพไว้ boost กับนางฟ้าทะเลอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ใช้งานร่วมกันได้ดีนะครับ <laughs> ตอนแรกผมคิดแหละถ้ามันสายเวทก็ดีสายระเบิดก็ดีเพราะว่าเรามีทั้งสองสายเลยนะครับ แล้วก็นอกจากคุกกี้แล้วเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าครับว่าเจ้าตัว Dark โกโก้ก็จะเป็นตู้มีจะมีตู้แยกเหมือนแบบกรณีพวก Ancient หรือ Legendary ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนุนถึงว่ามีโอกาสสุ่มเจอในนี้เหมือนกันนะครับ กก็จะยากหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้พิเศษตัวใหม่ของเจ้าตัวอะโฟกาโตเลย แล้วก็ผมเดาว่าใน patch หน้า หินวิญญาณโกโก้น่าจะมาให้แลกในนี้นะครับอืมในในประกาศไม่มีหรอกแต่ผมเดาว่าน่าจะมาแหละนะครับ แล้วก็นอกจากคุกกี้ใหม่ สอง ตัวและ Epic หนึ่ง Ancient หนึ่ง นะครับ สุดท้ายคาราเมลก็ไม่น่าจะมาเนาะเพราะว่าเพจคุกกี้รันก็ไม่ได้ spoil แล้วก็ผมเพิ่มเติมนิดนึงคือในในในโพสต์ของเพจ Official อ่ะเขาใช้รูปดาร์กโกโก้เป็นชุดเหมือนชุดฮันบกมั้งผมไม่รู้เรียกว่าชุดอะไรอ่ะมันไม่ใช่เป็นชุดปกติเหมือนหน้าสุ่มหรือดาร์กโกโก้ไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นชุดของ skin เจ้าตัวนี้เลยไหมแล้วก็ไม่รู้ว่า skin คุกกี้จะมาในอัปเดตรอบนี้ไหมเพราะว่าในประกาศไม่ได้มีเขียนไว้ว่าจะมี skin คุกกี้ใหม่หรือเขาอาจจะเพิ่มในประกาศเพิ่มเติมทีหลังก็ได้นะครับอืมแล้วก็มีการขยายเลเวลสูงสุดของอาณาจักรจากเลเวลห้าสิบเป็นหกสิบแล้วก็สมบัติใหม่สองชนิดเป็น Epic หนึ่ง Rare หนึ่งสมบัติใหม่เนี่ยผมยังเดาไม่ออกยาถอนพิษนี่เอาไว้ลบ debuff ปะวะเอาไว้แก้เอแคร์ปะเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะก็แต่สมบัติลบ debuff มันก็มีแว่นตาอยู่แล้วกิวอะไม่รู้ว่ามันจะออกมาให้ทับลายกันเลยไหมนะครับ แล้วก็เพิ่ม skin ปราสาทคุกกี้แล้วก็ skin บ้านคุกกี้ทั้งหนึ่งชั้นสองชั้นนะครับเพิ่มธีมตกแต่งใหม่ตัวเลเวลอาณาจักรก็คือตัวนี้เห็นไอเลเวลสี่สิบแปดผมไหมมันคือเลเวลอันนี้นะครับก็ตอนนี้มันตันห้าสิบ patch หน้าก็จะปรับเป็นเลเวลหกสิบนะครับ อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับแค่เลเวล ห้าสิบผมยังไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยไอแพ็คอัปเกรดอาณาจักรเนี่ยผมยังรับไอของเลเวลห้าสิบยังไม่ถึงเลยนะครับอันนี้มาหกสิบแล้วผมเดาว่าอย่ามีแพ็คอัปเกรดอาณาจักร part สามแน่เลยนะครับเพิ่มเลเวลหกสิบมาแบบนี้ ชัวร์ๆแล้วก็ skin ปราสาทบ้านคุกกี้ก็ดีนะผมว่าดาร์กโกโก้เป็นอะไรที่สวยอยู่แล้วผมชอบสีดำอยู่แล้วนะครับมันน่าจะออกดำๆม่วงๆใช่ไหมก็รอจัดกันได้นะครับอืมแล้วก็จะมีเจ้าตัวของตกแต่งธีมใหม่นะครับไอ้รอบนี้มาเนี่ยผมอาจจะผมอาจจะนะส่วนตัวผมเองผมอาจจะเออนั่งตกแต่งเมืองจริงจังแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ปลดเมืองไปได้ปลดพื้นที่ได้เยอะแล้วนะข้างล่างนี่ก็ปลดได้เยอะแล้วเหลืออันนี้เนี่ยที่เป็นติ่งๆยังปลดไม่ได้สักทีแล้วครับแล้วก็มี skin ใหม่ของบ้านคุกกี้ทั้งหนึ่งชั้นแล้วก็สองชั้นมาให้เลือกใช้ได้เลยนะครับผม ให้เดานะน่าจะใช้คริสตัลซื้อนี่แหละ <laughs> เหมือนในวานิลาไงนะครับน่าจะใช้คริสตัลซื้อนะครับผมสำหรับสองชั้นนะประมาณนี้แล้วก็สำหรับรายละเอียดเบื้องต้นนะครับคลิป teaser ผมเดาว่าน่าจะมาวันที่ยี่สิบสองไม่ก็มาในวันวันที่สิบเจ็ดเย็นๆเลยนี่แหละก็ถ้าสิบเจ็ดไม่มีไม่มีคลิป teaser เนี่ยผมว่าก็ยี่สิบสองเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันครับสวัสดีครับ